สถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามลงพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ ส่งเสริมเกษตรกรปลูกพืชปุ๋ยสด ไถกลบตอซังและใช้น้ำหมักชีวภาพ ในการปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อเพิ่มผลผลิตข้าวหอมมะลิค่ะ นายชูเกียรติคำโสภาผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามได้นำเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามลงพื้นที่ตำบลหนองบัวแก้วอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามเพื่อพบปะและให้ความรู้แก่เกษตรกรในการปรับปรุงบำรุงดินโดยใช้ปุ๋ยพืชสดไถกลบตอซังภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพดินพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ปีงบประมาณ 2563 ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมาสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้ความรู้แก่เกษตรกรไม่ให้มีการเผาฟางข้าวพร้อมกับการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกปอเทืองและไถกลบตอซังในการปรับปรุงบำรุงดินนอกจากนี้สถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามยังส่งเสริมให้เกษตรกรทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพเพื่อใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินแทนการใช้ปุ๋ยเคมีและลดต้นทุนของเกษตรกรทั้งนี้สำหรับตำบลหนองบัวแก้วอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามอยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ในอดีตพื้นที่แห่งนี้มีความแห้งแล้งและขาดความอุดมสมบูรณ์เกษตรกรในพื้นที่จึงได้รวมกลุ่มกันเพื่อผลิตข้าวอินทรีย์จากนั้นได้มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาดูแลช่วยเหลือเช่นสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามมาให้ความช่วยเหลือในเรื่องการดูแลดินการใช้ปุ๋ยพืชสดและน้ำหมักชีวภาพในการปรับปรุงบำรุงดินนับจากอดีตถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลานับ10 ปีที่ตำบลหนองบัวแก้วอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดมหาสารคามภายใต้กระบวนการส่งเสริมการปลูกข้าวหอมมะลิ 105 ในทุ่งกุลาร้องไห้ทำให้พื้นดินที่เคยแห้งแล้งขาดความอุดมสมบูรณ์เป็นพื้นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการปลูกข้าวส่งผลให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับในส่วนของ กรมพัฒนาที่ดินนะครับโดยสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามนะครับก็ได้มีกิจกรรมที่มาดูแลพี่น้องนะครับในเขตพื้นที่นะครับ การปลูกข้าวนะครับ หอมมะลิในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ก็ในส่วนของพดเองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการฟื้นฟู บำรุงนะครับ นับตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเรื่องของการเก็บตัวอย่างดินมาวิเคราะห์นะครับ เพื่อจะเติมปูนลงไปว่าต้องใช้อัตราเท่าไหร่นะครับเพื่อจะให้เกิดความ สมดุลของดินนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการใช้พืชปุ๋ยสดนะครับปอเทืองนะครับพร้อมกับไถกบปอซังลงไปพร้อมกันเลยนะครับ เพื่อที่ให้เกิดความ ดินร่วนซุยนะครับแล้วก็มีธาตุอาหารในดินนะครับโดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับ ปอเทือง1ไร่นะครับจะมีน้ำหนักสดประมาณ 3-4 ตันนะครับจะได้ ปุ๋ยไนโตรเจนประมาณ 20-30 กิโลต่อไร่นะครับซึ่ง อาจจะเป็นผลดีกับ พี่น้องเกษตรกรนะครับลดต้นทุนในการ ซื้อปุ๋ยเคมีนะครับ มาใส่ในนาข้าวนะครับ นอกจากเรื่องของ พืชปุ๋ยสดแล้วนะครับ เรายังส่งเสริมสนับสนุนปัจจัยต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของ การใช้ปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็น้ำหมักชีวภาพนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่ม ครับจุลินทรีย์ลงในดินนะครับทำให้ ต้นข้าว แตกกอได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ สามารถให้ผลผลิต ที่มีคุณภาพ